สวัสดีตอนเย็นที่อ่าวทองคำครับผม วันนี้ผมมาที่อ่าวนะเพื่อที่จะ วางอวนปลากระพงหน่อยนะคลื่นลมเงียบสงบลงแล้วนะครับผม เห็นก้อนลาวาภูเขาไฟใต้น้ำนะลอยขึ้นทะเลมาเยอะ นะผมก็เลยเก็บมาได้หนึ่งถุงนะครับผมสัก 4-5 กิโลได้นะครับผม ภูเขาไฟใต้น้ำระเบิดครั้งล่าสุดเนี่ยใกล้ๆเกาะอิโวจิมะนะของญี่ปุ่นเมื่อปีเดือนตุลาปี 2566 นะครับผมก็ปีกว่าแล้วล่ะนะครับผมนะ ผมไม่แน่ใจว่า ลาวาพวกนี้มาจาก ภูเขาไฟใต้น้ำที่ญี่ปุ่นหรือเปล่าหรือว่ามาจากแหล่งอื่น ผมก็ไม่ทราบแต่ว่าพวกเธอลอยทะเลมานานแล้วจนขึ้นตะไคร่น้ำจับแล้วนะครับผม เอาไปทำอะไรนะผมเห็นเขาปิ้งย่างพวกมันเผาข้าวโพดเผาเนี่ยกล้วยเผาเขาเอาถ่านไว้ข้างล่าง แล้วเขาก็เอาลาวาไว้ข้างบน ลาวานี่ก็จะกรองความร้อน ให้ความร้อนออกมาสม่ำเสมอนะไฟไม่ระอุนะทำให้ข้าวโพดไม่ไหม้มันไม่ไหม้นะฮะจะกินอร่อย ผมก็ลองเอาไปใช้มั่งนะก็เก็บไปถุงนึง 4-5 กิโลเพื่อทดลองเอาไป นะปิ้งย่างพวกกล้วยมันนะ กินที่บ้านครับผมนะใครอยากจะเก็บ ลาวาที่ขึ้นชายฝั่งก็มาเก็บได้ที่อ่าวทองคำนะตำบลสระแก้วอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผมนะ ผมหาเก็บมาได้หนึ่งถุงแล้วครับผมนะ แค่นี้ก็เพียงพอที่เอาไปใช้ปิ้งย่างแล้วครับ สวัสดีครับ